สวัสดีครับ อยู่กับผมแฮมแล้วครับ เบิดตาปานะครับ จ้างซอครับ จ้างหนานโก๊ะครับ นี่ก็เป็นคลิปแรกนะครับ ช่วยกดไลค์ กดแชร์ กดติดตามเฮาได้เลยครับ ก็มีแค่นี้แล้ว ไปเชิญชมอันหนานโก๊ะเล่นซอนะครับ ไป
ก็สวัสดีปี้น้องตังหลาย ตึงญิงตึงจาย บาดแป้วแถวน้อย หล่อนตี้มาฟังซอ ตี้มาฟังจ้อย ป้อหนานป้อน้อย กู้คู่กู้คน หื้อป๊นจากตุ๊กข์นะ ขอหื้อป๊นจากจ๋น อยู่ดีกิ๋นดี กู้คนกู้คู่ ตี้ได้ปั๋นปอนไปยังยืนไหว ต่อนี้ไปหน้าขออย่าเจ็บเป๋นหยัง ขอปี๋เดือนวันขออย่าได้มาใก้ หื้อเอากำมาเจ็บฝากไว้กิ่งไม้ เอาความเมื่อยไข้ไว้ตี้หินดินทราย ต่อนี้ไปหน้าขอหื้อบุญแผ่ผาย บุญยิ่งบ่ก๋าย บุญจายบ่ข้าม อยู่ดีกิ๋นหวานวงวานปี้น้อง ป๊นจากเคราะห์จะเอาปอนมาปั๋น อยู่ดีกิ๋นลำมั่งมีของเขา หื้อเงินไหลก๋อง หื้อทองไหลเต้า มั่งมูลละต๋นเต้ามีเข้าเต๋มเฮือน เจ้านามียศ เจ้ารถซ้อนเกียน แม่หอยอเฮียนหื้อเจริญก้าวหน้า สมบัติโภคาไหลมาหลั่งเข้า สีทองเมียงแป้มักกิ๋นลาบป๋า โกคำท่าป่ามันมักกิ๋นสาวน้อย มานั่งฟังซอละมานั่งฟังจ้อย ผิดนิดถูกน้อยคอยสมมาอภัย ว่าในวันนี้บ่ตุ๊กข์ยากลำใจ๋ อยู่ดีกิ๋นดีเน่อปี้น้องจาวบ้าน ขอสาธุก๋านวางลงยอบอย่างแลน้อง นี่แหละ